อืม โอ้พี่น้องซิมได้ดิซิม ผู้ใดอยากกินอ่ะตามมาคลิปกินเด้อ โอ้พี่น้องเบิ้ง มาฮอดบ้านแล้ว มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง สิมาตำบักหุ่งได้บัดที่นี่ กินข้าวข้างนอกก็บ่แล้วตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอานะ มันละเลิศสำเร็จแต่งพี่น้องพี่น้องเบิ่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 ง มันเลิศบ่ สิตำบักหุ่งได้บัดที่นี่เอาเข้ามาแล้วกะรายงานตัวแล้วพี่น้องเด้อสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ ไปเที่ยวทะเลไปกินข้าวเที่ยงอยู่ร้านอาหารก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยกินอาหารฝรั่งบ่แซ่บบ่แซ่บพี่ตำบักหุ่งนี่ตำบักหุ่งกินบ่พุ่น มันเลิศสมัยแต่งโอ้พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา ตำบักหุ่งใส่ขนมเส้นใส่ตีนไก่นี่ ตีนไก่ลอกหนังลอกหยังอ้นลอกกระดูกมันออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยตีนไก่นี่นะ มันเลิศสมัยแต่งแล้วใส่หยังวะที่นี่ใส่บักพริกเดี๋ยววะที่นี่บักพริกบักพริก หิวข้าว กินข้าวอันฝรั่งบ่แซ่บ พริกแซ่บเป็นกำเลยเนาะแล้วกับอัน เอียงก่อนละอันนี้ไหม ใส่แง่งเดียวพอ กินข้าวฝรั่งอาหารฝรั่งบ่แซ่บพี่น้องบ่แซ่บบ่อิ่ม กินสเต็กบ่แซ่บ บ่อิ่มท้องแหม่มันบ่คืออันอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮานี่โอ้ยกินแบบอยู่สักมากเลยสิบอกให้ สี่โมงแลงหมดดิ เออ มันก็มาฮอดบ้านพี่น้อง ก็กันไปนั่งกินข้าวอยู่อันสิเฮ็ดคลิปสิเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งโอ้ยบ่ได้เฮ็ดเพราะหยังบ่แบตหมดเอออันนี้เฮ็ดไปนำชาร์จแบตไปนำด้วยนี่ มันได้ถึงแม่นแต่เลยแบตเตอรี่หมดพี่น้องเลย ให้มันได้จังซี่เนาะ มาที่นี่มาเคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ไปลงปาดซะเลยอืม ปาดซะเลยหน่วยหนึ่ง มันจังแซ่บจ้ะเคลียร์เคลียร์ โอ้ยเลือดจะเป็นแต่เลยบัดนี้บักนาว บักนาว ปาดเลยไม่ต้องบีบ ปาดมันเลย ใช้สามแง่งพ่อ น้ำมะขาม เทใส่เลยกันนะ เทใส่เลยน้ำมะขามแล้วก็ผงชูรสขาดไม่ได้คือผงชูรส ผงขาว มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยบ่ ผงขาวพี่น้องผงขาว แล้วก็บักนาวโอ้บ่แม่นบักนาวอันน้ำปลา เฮ็ดแบบฟ้าวๆได้ อยากที่ต้องมาหุ้มพี่น้องเลย อืม ใส่ปลาแดกปลาแดกพญาหม่ำที่จริงก็ต้องเช็คก็ได้ในของอยากเช็ค มึงหันใส่น้ำ อัน ใส่ น้ำปลาไป หน่วยหนึ่งมันใส่ปลาแดกอีกซ้อนหนึ่งฝานจะใส่ละ ฮะ โอ้นี่อยู่นี่มันสีแดงสีเดียวกันตัวนี้ นี่ที่นี่ ตำ คลุกเล็กคลุกเล็กให้มันเข้ากัน ตำคลุกเล็กคลุกเล็กให้มันเข้ากัน เนียนบักเคียให้มันแตกก่อนบักเคียนะมันจังหวานก่อนใส่บักเคียเคียนะมันหวาน ว่าต้องใส่น้ำตาลเด้อตำบักหุ่งตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งอืมไปเที่ยวทะเลมาไปกินสเต็กกับบ่แซ่บอืมคิดฮอดตำบักหุ่งลองลองพี่น้องเอ้ยเราก็มาฮอดบ้านนี่นี่มาฮอดบ้านก็ฟ้าวมาซอยตำบักหุ่งเลยล่ะพุ่นน่ะมานี่ใส่หยังใส่บักหุ่งเห็นบ่ นี่มีขนมเส้น แล้วก็มีเส้นบักหุ่งเส้นบักหุ่งใส่ไปเลยเนาะ มันเลือดสมัยกันพี่น้องพี่น้องเอ้ยอีหยังกับบ่พ้นบักหุ่งบ้านเฮาดอก มันบ่ สิกินอีหยังก็ซ้ำถึงกลับมาบ้านมากินตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่มันเลิศสมัยแต่งกลับมาบ้านมากินตำบักหุ่งคือเก่า ตำเลยได้ปะทีนี้ โอ้ย โอ้ยลองมือเสียงต่ำ โอ้ คนน่ะกระเด็นกระดอนเลยคน พี่น้องเอ้ย มันเลิศสมันแต่งตำบักหุ่งหอมโอ้ยหอมเตะจมูกห่วยห่วยแล้วพี่น้องเอ้ยคนน่ะ คนน่ะสิให้เบิ่ง ตำบักหุ่งยาสปูอ่ะ คนน่ะเบิ่งสีสันมันเป็นตาแซ่บบ่ อืมพี่น้องเอ้ยอันนี้เอาสากออก เอาสากออกได้บัดทีนี้ ขวดออก โอ้ยหอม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 อีหยังกับบ่แซ่บไปตำบักหุ่งพี่น้องพี่น้องตำบักหุ่งอ่ะโอ้พี่น้องเอ้ย คักบ่ มันละคักแท้เลยนะ มึงเอาสีสันมันไปที่เอาขนมเส้นใส่ ขนมเส้นใส่บ่ต้องตำเดี๋ยวขนมเส้นสิแหลกขนมเส้นมันสิว่าเป็นเส้น เอาตีนไก่ใส่น้ำเห็นบ่ตีนไก่นี่เป็นตีนไก่ไร้กระดูก แกะกระดูกไว้แล้วเรียบร้อยตีนไก่ไร้กระดูกนะเธอ ใส่ไปเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ขวดใส่ให้มันมืด อันเฮ็ดไปอื่นน้ำลายไป เฮ็ดไปอื่นน้ำลายไปพี่น้องบักเขีย บักเขียกับบักแข้งนี่เด็ดไว้แล้วบักเขียกับบักแข้งใส่เลยนี่บักเขียกับบักแข้งอืม บักแข้งกับแหล่ปั้นของเจ้าของเก็บด้วยต้นเด้เก็บแล้วมาใส่ตู้เย็นไว้แหล่แอดตอดแหล่ปั้นของเจ้าของพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ แหล่ปั้นของเจ้าของเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้บักแข้งอยู่เฮียนนี่อยู่หลังบ้านบ้านนี่คนในบัดที่นี่ คนก่อนมาท่านได้ซิมได้นี่สิบอกให้สิคนก่อนขวดเต็มครกเลยเบิ่งเอา สิคนในบัดที่นี่โอ้คนใส่คนครัว ตำบักหุ่งนะเธอคนโอ้ว่าตำหน่อยๆนั่นหลายตัวนี้ มาเฮ็ดหน่อยๆนี่นี่ โอ้พ่อเฮ็ดแล้วแล้วเต็มครกเลยตัวนี้โอ้ยไปหน่อย ยังบ่ทันได้ซิมเลยโอ้ยหอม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  หอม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  มามาพี่น้องมากินตำบักหุ่งน้ำกันไปเที่ยวทะเลมาเมียๆอัน พ่อใหญ่พาไปกินสเต็กอยู่อันร้านอาหารสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งบ่ได้คือหยังบ่แบตหมดเออพอเฮ็ดคลิปหมดมือไง แบตหมดพี่น้องเอ้ย แบตหมดก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่ง ร้านอาหารกับบ่แซ่บดอกอันสเต็กเหนียวคือหยังนี่เออเหนียวอันเกือบดาวเทียมอืมสเต็กก็ได้ ร้านอาหารหม่องอันติดทะเลแหม มันเกือบดาวเทียมกับบ่ปานโอ้ยสมันบ่แซ่บครับจ้ะ ส่วนยาสผู้เฮ็ดบ่ได้สเต็กนี่ ผู้เฮ็ดนี่สเต็กนี่มื้อนี้โอ้ยดีสตาร์ซะเนาะ อืม อืม พี่น้องเอ้ย บ่ต้องปรุงอีกผัก ผักก็มีอย่างนี้ล่ะเก็บจากสวน เก็บจากสวนมาใส่ตู้เย็นไว้แหล่ออดตอดพี่น้องเอ้ย อืมแหล่ออดตอดแหล่ปั้นของเจ้าของนี่โอ้ยหงุดหลายนี่ล่ะผู้ใดอยากรู้ว่าของเจ้าของแหล่ซ้ำใดมาเบิ่งอันนี้นี่ นี่ล่ะมันแหล่แบบนี้ล่ะ <laughs> มันสิเทแล้วได้บัดทีนี้ โอ้ยมาได้บัดทีนี้เบิ่งเบิ่งสีสันมันดู โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ อันตำหมูตีนไก่ใส่ขนมเส้นอันนี้สิขวดโคกได้บัดนี้ได้เวลาขวดโคก โอ้ยพี่น้องไอ้มันเตะจมูกหวนหวนอยู่ นั่นนั่นเป็นตาแซ่บค่ะ โอ้ เลิศสมันแตนเลย โอ้พี่น้องเอ้ย ทั้งตำทั้งหอนทั้งอูทั้งอาทั้งอูหาอูหูอี เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย น่าเลิศสมันแตนขวดออกมาหมดหมดแล้วยังน่ะ อย่าให้มันติดโคกเสียดายจ้ะ บอกหูมันแพงพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พวกเจ้าว่า มันน่ะเลิศสมันแตนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สีสันมันน่ะโอ้สีสันมันหูไหมหิมะบัดที่นี่ สิลุยให้เบิ่งบัดที่นี่โอ้พี่น้องเอ้ย อืม เอาไปนี่ล่ะ โอ้พี่น้องซิมได้ดิซิม ผู้ใดอยากกินอ่ะตามมาคลิปกินเด้อ อืม พี่น้อง มันแซ่บ ผู้ใดอยากกินตามมาคลิปกินพี่น้อง โอ้พี่น้องฝีมือยายชมพู่นี่แซ่บกว่าอาหารฝรั่งแซ่บกว่าสเต็กสิบเท่าพันเท่า อืม